ได้กินแล้วครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดังที่เขามีสูตรส่งตรงมาแล้วกว่า 40 ปี นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วหมูกรอบร้านเนี้ยก็คือปังมากร้านเนี้ยบอกเลยนะครับว่าแค่พูดชื่อไปคนต้องรู้จักแน่นอนร้านที่มีชื่อว่าเลอรสก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าใครจำได้นะครับร้านเนี้ยเขาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแบบซองที่ดังมากบอลเพิ่งรู้วันนี้เลยนะครับว่าเขามีหน้าร้านที่นี่ด้วยอันเนี้ยพิกัดอยู่ที่จรัญ13
นี่ มาก กับ ซึ่ง คือ ไม่
แถวเขตบางแคนะเมนูที่บอลสั่งมาวันนี้นะครับก็คือสั่งมาหลากหลายตัวเลยและที่เด็ดของร้านนี้นะครับอยู่ตรงน้ำปรุงที่รสชาติอร่อยกลมกล่อมใดๆจะบอกเลยนะครับว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเนี้ยก็คือหอมมากและนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วนะครับร้านนี้ก็มีพวกเมนูหมูกรอบด้วยสายหมูกรอบแบบบอลเห็นแบบเนี้ยคือน้ำลายไหลแล้วและนี่ครับเมนูที่บอลสั่งมาคือเยอะแบบเต็มโต๊ะไปเลยจ้าสั่งขนาดเนี้ยคือกินได้ทั้งหมู่บ้านไปเลยแนะนำสิ่งที่อยากสั่งเพิ่มนะครับก็จะเป็นตัวกากหมูส่วนตัวเวลากินบอลไม่ปรุงอะไรเลยนะครับนอกจากซอสพริกแต่ใดๆแล้วนะครับเส้นเล็กร้านนี้ให้ทุกคนดูเลยนะครับว่ามันหนึบหนับมากเข้ากับตัวน้ำซุปที่มีรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมหรือใครชอบกินแบบพวกงานแห้งนะครับร้านนี้คืออร่อยไม่แพ้กันเอาจริงเห็นแบบนี้นะครับคือบอลแทบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยจากใครที่ชอบกินเผ็ดนะครับก็สามารถใส่พริกลงไปเพิ่มได้ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ถึงดังได้ขนาดนี้ส่วนอันนี้เขาจะเป็นพวกเมนูลวกจิ้มได้กินแบบนี้ใส่เนื้อคือจุใจกว่าแน่นอนสิ่งนี้อร่อยมาก
ซึ่ง และ ได้ ไม่ แล้ว จ้า เลย และ มาก หรือ นอก ไม่ นี้ ได้ ส่วน